สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราหนึ่งหนึ่งหนึ่งลำค่ะโบลิ่งค่ะ และเดี๋ยวมาดูว่าเราอยู่กับใครอีกคน เร็วค่ะ ใครคะคนนี้
ทำแบบทำแบบทำแบบประกวดดาวเดือน
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ
เนี่ย
อ่า
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่โบลิ่ง
อ้าวเขาไม่ยอมตอบนะคะคนนั้น เออ วันนี้เรามีแผนเด็ดมาเซอร์ไพรส์น้องหนิงนิพาพร
อ่า
เอ อ แต่ตอนนี้เขายังไม่มาตอนนี้เราอยู่กับน้องแป้งแล้วก็น้องออมอีกคนหนึ่งเป็นผู้ถ่ายทำอยู่
แป้งปากน้
ถูกต้องนะคะแป้งปากน้ำนะคะ
อ๋อแป้งปักน้ำ น้ำ แป้งปักน้ำค่ะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอเขามา เดี๋ยวจะมากันครบแก๊งเลยวันนี้
อ่า ครบแก๊งเลย
แต่เดี๋ยวตอนนี้พักไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ำดูโชว์เค้กด้วยอีดอก
โชว์โชว์เค้กก่อนโชว์เค้กก่อน
โชว์เค้กโชว์เค้กมีเทียนด้วยนะ
อ๋อ
อ่า มีช้อนด้วยสองอัน
เทียนด้วยเทียนเทียนเทียนกล่องละสิบห้าบาทใช้เล่มเดียว
เออ
เออ
บอกเลยจุดไฟแช็ก
เออ
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้ พักก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ย
มาตามไป ตามมาตามมามาตอนนี้ก็จะกำลังจะไปหาเนยกับปลา
อ่า พี่แป้งอยู่ข้างหลังไกลๆอยู่ห่าง
เจอเจอเนยกับปลาแล้วค่ะ
อ่าเจอแล้วค่ะ มึงช่วยหยิบเทียนที่อยู่ในมือกูไปหน่อย
พี่เนยอ่ะ วันนี้มาทำอะไรกันเนย
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องหนิงครับผม
อ่า
เจ้าตัวไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้นะ
เจ้าตัวตื่นหรือยังคะ
แล้วเราก็จะมีเพลงมอบให้ด้วยนะคะ
อ่า
ถึงจะไม่มีกีตาร์แต่ก็ช่วยกันร้อง
อ่า ได้เลยค่ะ
อันนี้ของน้องออมค่ะ
เอ้ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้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 
อ่า
ไปเดี๋ยวค่อยเจอ
อ่า ก็เลยนะเอาเทียนจากมือกูไปหน่อยค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวมือกูนิดนึงเออพี่แป้งเออพี่แป้งพี่พี่
นี่ค่ะพี่แป้งมาแล้ว
พี่อยู่นี่ พี่ไปทำอะไรมา
ยี่สิบดิ เร็ว
ทำอะไรอ่ะ
ยืมหน่อย
พวงมาลัยเหรออ่ะนี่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 
ให้หนิงเหรอ
นี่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 เฮีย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 เนี่ย
เราออกมานานเกินไปหรือเปล่าคุณ
กูเดินมาตั้งแต่หน้าคณะเลยเนี่ย
มีแผน มีแผน
อะไรพี่อะไรพี่
มึง เดี๋ยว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 ไปที่มึงไม่เห็น
อ่าอ่าไปไปที่เดียว
มึงเห็นปั๊บมันจะมีม้าหิน ม้าหินที่ ไอ้นั่นอะอะไรวะ ที่มันช่างใหม่อะที่เราไปนั่งกันอะ
อ่า
มึงเอาเค้กจุดเอาไว้แล้ววางไว้ตรงนั้น แล้วมึงกลับไปที่เดิม แล้วมึงพาอีหนิงบอกว่า เฮ้ย กูลืมไอ้นั่นเอาไว้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย ลากมันออกมาก่อน แล้วแต่คือว่ามึงต้องกินกันให้เสร็จก่อนนะ
โหนานปะวะกว่าจะกินเสร็จ
นานจังนานจัง นานจัง
เอ้ามึงแล้วถ้าไปในร้านตอนเนี้ยมึงเข้าใจว่าคนเขานั่งแดกกันอยู่
ไม่ไม่ก็เอาข้าววางไว้ก่อนเลย ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาเก็บป่ะ
บอกพี่แป๊บนึงเดี๋ยวไปแบบขอเซอร์ไพรส์เพื่อน
แล้วทีนี้พวกกูก็คือกระจายตามจุดแล้วแล้วค่อยวิ่งเข้าชาร์จไงมึงเข้าใจ
เข้าชาร์จ
เอ้ยไม่แต่ว่ามันกูบอกว่ามาหามึงไง เอ้ยแต่ไม่ยาก
บอกว่า ใครก็ได้หกล้มมาช่วยไปดูหน่อยเอาไม่ไม่ก็ไม่ก็บอกว่าเอาไม่เนี่ยเหรอ
ใครก็ได้ ไม่เนียนเลย
ให้อีโบโทรมาแล้วก็บอกว่าม้าหินไหนวะม้าหินไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะมีของมึงอะ
กูว่าควายนั่นแหละที่ไม่รู้ว่าวันเนี้ยเพื่อนจะเซอร์ไพรส์วันเกิด
ใช่เหรอ
ว่าอีนิกเดินมาก่อนเนี่ยน่ะทำไมไม่ลากผมมาดุ๋มบุ๋มเนี่ยมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ตั้งแต่กูว่าตั้งแต่ปาล์มไปช่วยแป้งยกของแล้วแหละ
ลากเออ
เออ
มันถามของอะไรวะ เออได้ไปได้ไป
ไม่ เออ ไม่งั้นมันก็แบบทำมันชวนอีปาโอ้โหอีแดะอีเหี้ยกูก็เดิน อยู่ไหนวะ
อืมมันอยู่ไหนวะ กูใช้การซูมกูได้หน้าใครก็ไม่รู้ เฮ้ย กูว่ากูเห็นไอ้บุ๋มใช่เหรอ ไม่ใช่ ผิดอ้าวกูเห็นไอ้บุ๋มจริงๆอืมโอเค โอเค กูเห็น กูเห็นสถานการณ์ทุกอย่างจากกล้องนี้ อ่า ตอนนี้ลุกแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้ว อุ้ยไม่ใช่อันนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ต่อไปร้องต่อไป
Happy birthday Happy birthday you you you
Happy
Day to you Happy birthday เอาเอาจะ you you birthday Happy ทุยเหน่งถ้าจะไม่ติดว่ะ Birthday to
อวยพรมาอวยพรมา
ขอพร
เขาเรียกอธิษฐาน
ขอให้ไม่ต่อ
ขอให้รวยแต่รวยน้อยกว่ากู
มึงไม่ต้อง
ขอให้ไม่โดนทาย
ถ้าหนูเรียนไม่จบ
อ่ะ
พวกมึงก็ต้องไม่จบ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ใช่ เทียนดับพอดีเลย
ไม่ทันเยอะไม่ทัน
เจ้า เจ้ากัน
ต่อป่ะยังต่ออยู่ป่ะ
Happy birthday to
โยนเค้กโยนเค้ก
you เย้ย
นะครับ อยู่กับพี่ปาคัสสู้กันอีกเช่นเคยนะคะ
อ่า
พี่ปามีเพลง
เชิญเชิญพี่หนิงด้านนู้นเลยค่ะเชิญพี่หนิงด้านนู้นด้านนู้นเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะคะ
อ่า
ช่วยช่วยร้องนะครับช่วยร้องนะครับ
พี่ปา
ค่ะ
เอาตรงนี้เหรอ เอานั่งนั่งมึงไม่หา
วันนี้
location ดีๆวะไอ้เหี้ย
วันนี้พวกเรา
ตรงตรง
กูลงทุนน้อย
นะคะ วันนี้พวกเราหนึ่งหนึ่งหนึ่งลำก้านะคะ
ลำกานะครับ
ค่ะ
ขอออกสถานที่นะครับผม
อ่าออกนอกสถานที่นิดนึงที่นี่ที่ไหนคะพี่ปา
ค่ะ
ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ
อ่า เป็นที่ที่เราไม่เคยมาเลย
อ่ะ
กันด้วยยืนยืนเดี๋ยวเอายืนยืนจะเป็น
ยืนค่ะยืนให้เกียรติเจ้าภาพนิดนึง
โอเค พร้อมนะคะอยู่กับนิ้งทุกวัน
ตื้อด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 ื้อ
พูดดีๆสักคำ ยังไม่มี
อย่ามาใกล้เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ไอ้ช่วยช่วยกันดิดิ
ด่าทอนิ้งกันทุกที ยังกับนุงนิ่งของหนูฆ่าคนตาย แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้
ลานี้
ในเวลาที่นิ้งเกิดวันที่แปดกันยา อยากบอกกับนิ้งว่า ตื่นเช้าให้ล้างหน้า เมื่อไรเจอปัญหาให้นึกให้ให้นึกถึงเพื่อนคนคนนี้
อ่า
อยากจะฝากเพลงนี้ให้นิ้งรู้ไว้ หากว่านิ้งเรียนไม่ไหวเห็นเพื่อนเพื่อนๆใช่ไหม เขาคอยเขาคอยช่วยดึงไว้อยู่
เขาดึง
ตื่นก่อนแปดโมงทุกๆวัน ปลุกอย่างนี้เสมอ ตลอดมา
ตลอดมา
ให้นิ่งสัมผัส ความรักที่ฉันทิ้งไว้
ความ
อาจไม่เห็นได้ด้วยตา เป็นห่วงมึงรู้ไหม ตั้งใจเรียนรักมึง
โอ้โห
มีพวกกูคอยอยู่ข้างๆ Happy birthday
Happy birthday อ่า
ครับอยู่กับช่วงนะคะ.
ทานเค้กนะคะผม
อ่า
อ่าอีดอก
ก้อนมันใหญ่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
ก้อนใหญ่มาก
ห้าปอนด์กว่าๆได้
อ่าไอหนิงอ่ะอ่าเริ่มจากแดกอันนี้ก่อนนะฮะ
มากมากที่สุด อ่าเน่งอ่าอ่าอ่า
เอ้ยมันกินได้นะมึง
กินได้กินได้ลอง
กินได้
ได้ดูเลย
ดิลองลอง
เน่งไม่กินเค้กไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยขอบ
กูกินข้าวโพด
ขอบพลา
ปาดขอบด้วยปาดขอบด้วย
ขอบพลาสติกเนี่ยไอสัตว์อ่ะแดกไป
เออนะ
อ่
เร็ว
มึงเห็นส้มไหมส้มเนี่ย
เอ
า
อ ทำอะไร
ส้มเนี่ย รู้จักส้มนิวซีแลนด์ไหม
อ่
อ่า
เป็นไงไม่ใช่
า
อ่า จัดเอาจัด
อย่าเล่นดิ ไม่ได้เตรียมมาเยอะไอ้เหี้ยพอแบบ
อ่าอ่า
เห็นเห็นแยมส้มไหม
อ่า อ่าไงอีกคะ
รู้จักที่มันกวนที่ญี่ปุ่นปะ
อ่า
ๆอ่ารู้จักรู้จัก
ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เนี่ยปากทางปากซอยตรงเนี้ย ลองไปดูประมาณห้าสิบกว่าบาท
ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
อ่า
ช้อนเงินช้อนทองค่
อ่าช้อน
อ
ะ
ค่ะ
เอาปอนมา
่า
ช้อนเงินช้อนทองช้อนแดง
ก็แล้วแต่มึงอ่ะจะป้อนไหมล่ะ
อ่าแดกแดกคู่กับข้าวโพดนะ
อ่า
ท็อปปิ้ง
เอาปักปัก
เอาปาก
อ่าเริ่มจากเริ่มจากต้มนะฮะทิ้งไปก่อน
เอาไปข้างก่อนที่เพื่อนรอไม่ใช่ส้ม
เริ่มจากผู้ผู้อาวุโสสุดนะฮะ
อ่า โอ๊ยไปเลิกเลิกไปเลิก
กว่าจะเอาเด็กใส่เสื้อแมนมา
อ่ะอ่ะให้พี่พี่อาวุโสก่อนค่ะ ให้พี่อาวุโสก่อน
อย่าพึ่ง
คือแบบว่าตัวใหญ่ไง
มึงเดี๋ยว แบบจัดแบบว่ากูตัวใหญ่แล้วก็ให้กูกินวิปครีมแน่นๆเลยนะ กินก่อนเลยเอาเลย
เอาเลยเพราะว่า
กินคนละช้อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือกูเอง
มึงอย่าแย่งกัน
เอาเลยเพราะว่าไอ้แป้งมันจะไปกินโจ๊ก
ได้ค่ะ
เออ
อ่าแอ
หุ่นแม่หุ่นแม่งกับคุณเจ้า
แอ
ต้องเปิดอย่างเงี้ยขึ้นไป
อาอ้าว
งานนี้จ้า
อาอาอย่าดิ
อย่าเล่นด้วยห้องน้ำไกลมึงบอกเลยทิชชู่ไม่มีอย่าเล่น
อ่า อ้าว สามสี่อ่า
แม่งกูขอช้อน
พรุ่งนี้เช้าอะมึงได้กินอ่ะ
เฮ้ยหลิงอย่าลีลาเดี๋ยวหวังไอ้สัสกูเริ่ม
เออ
ใหญ่อะใหญ่อะ
กลัว กูเริ่มกลัว
เออเออ
เองเนี่ย
ปากจุกของกูแบบนั้น
มึงคิดถึงพี่เทงที่รักพี่โหน่งในแต่ละเทป เขาเล่นกันแบบนี้
ไม่ดูกัน หนึ่งสองสาม
อ่า
เฮ้ยไม่ได้กูต้องหลบไปทางนี้ดีกว่ากูกระดิก
ป้อนดีๆ ป้อนจริงๆอาปาก
เอาปาก อยากให้ถึงวันมึง
เลยมาแล้ว
เลยแล้ว
อย่าฆ่ากูนักเลย อ่าปากไม่อ่ามันโดนจมูกน่ะ
อ่า
เอากว้างๆเลย
กูมารอตั้งนานเยี่ยกว่าจะ มึงจะลุกเนี่ย กูหลบอยู่กับรองเท้าแตะเนี่ย
เพื่อความเนียน
อีเนยเนอะอีสานสรุปเดินยังไงอีดอก
อีนายไม่เกี่ยว
เฮ้ยประเด็นคือทิชชู่ไหมอุ้ย